วันนี้นะครับผมจะมาปลูกตัวนี้ <coughs> เขาเรียกว่ามันญี่ปุ่นนะนี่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 เดี๋ยวให้ดูยอดพอดีผมได้ยอดพันธุ์มานะครับ แบบนี้เลยนะจะเป็นหัวสีม่วงๆทีนี้ผมจะ ปลูกเขาในนี้นะครับ ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวให้ดูก่อนนะฮะตัวนี้จะเป็นถัง คือถังสีเก่านะครับ เนี่ยแล้วก็ผมเคยปลูกต้นไม้ไว้เจาะรูแล้วแต่ว่ามันใช้ได้นะฮะ ก็เลยนำถุงพลาสติกมาครอบไว้ <coughs> พอหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะมีกระถางที่เก่าๆ ที่เขาแตกเขาใช้ไม่ได้แล้วนะ แตกตูดเยอะเลยอย่างนี้ นะครับ ผมก็จะเจาะรูอย่างนี้ตรงตูดเขาเนี่ยนะฮะ เจาะก้นเขาไว้เอาน้ำใส่ แล้วเอาตัวนี้เอาไว้ดันนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะลากเขาลงตรงนี้ ทีนี้ผมก็เลยนำขวดมาใส่ตรงกลางไว้นะฮะเพื่อพยุงให้เขาอยู่ตรงกลางหลังจากนั้นผมฟางเอามาใส่ไว้ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ใส่ดิน เลี้ยงเขาหน่อยหนึ่งนะฮะ ผมก็จะใส่ดินไปเลยนะครับรอบๆขวดนะฮะ เพราะข้างล่างเขาเป็นน้ำไง ผมก็จะใส่ดินไว้ข้างบนนะครับ เพราะว่าวิธีการนี้มันก็ดีตรงที่ว่า นะฮะแล้วเดี๋ยวน้ำเขาอยู่ข้างๆอย่างเงี้ย เขาก็จะงอกไวนะครับรากเขา พอหลังจากนั้นนะครับ อยู่ประมาณเนี้ย ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่หล่นลงไปอยู่แล้วนะเพราะว่า ในตัวเนี้ยขวดเขาค้ำไว้นะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยผมจะพรมน้ำนะ ผมจะปลูกเขาในนี้ไงครับ แล้วก็เดี๋ยวให้รากเขาลงไปกินน้ำข้างล่างเราได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อย แต่เดี๋ยววิธีการลงหัวเดี๋ยวผมจะบอกทีนึงนะครับว่าปลูกในนี้นะเลี้ยงแต่ต้นแต่หัวเนี่ยเดี๋ยวผมไม่จะผมจะให้เขาลงไปอีกที่หนึ่งนะครับ จะไม่ได้ให้ลงหัวตรงนี้ เนี่ยใส่น้ำไปตรงกลางด้วย ตรงขวดเนี่ยฮะ ใส่ไปแล้วนะ ทีนี้ ตรงนี้นะครับเราผสมดินกับฟางเขาให้เข้ากันเลยนะเพราะข้างล่างจะมีน้ำค่อนข้างเยอะฮะมันจะแฉะๆหน่อยเขาจะชอบนะครับมันจะขึ้นง่าย แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวผมเติมอีกนะ จะเอาแฉะๆนิดๆนะฮะเพราะว่าเขา รากเขาจะชอบแบบว่าเป็นดินแฉะๆหน่อยๆนะ ตัว มันญี่ปุ่นนะฮะ เนี่ยนะครับจะแฉะๆอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วตรงนี้มันจะไม่หลุดอยู่แล้วเพราะว่า เรานำขวดไว้ตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย <coughs> ตัวยอดพันธุ์เนี่ยมันญี่ปุ่นเดี๋ยวผมให้ดู ผมตัดมาแบบนี้นะครับทีนี้เวลาขยายพันธุ์นะครับเขาจะเริ่มออกรากตรงนี้ช่วงนี้ นะไล่แบบนี้สังเกตไหมเนี่ยเนี่ยมีรากขาวๆเดี๋ยวผมจะตัดเป็นท่อนๆแล้วผมจะปักลงไปนะครับ ก็ตัดเป็นลักษณะแบบนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาหกก็ได้ครึ่งครึ่งนะครับ ตัดครึ่งนะอันนี้ก็คือหกท่อนเหมือนกันอย่างนี้เป็นพันนี่เป็นยอดพัน ทีนี้ผมจะ เวลาปลูกนะครับผมจะนำส่วนนี้สามท่อน เฉียงนะครับลงไปเลย ให้เขาลงไปลึกๆนะให้เขาจมอยู่กับ ดินที่ที่เรา จะปลูกเขาให้มันแฉะๆหน่อย ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะนี่ เอียงๆไปอย่างนี้นะเดี๋ยวรากเขาจะออกข้างๆนะครับ แบบนี้ นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยแต่งเขา นำดินมากลบอีกรอบนึงนะครับให้เขา อยู่ในดินเยอะๆหน่อย ตัวนี้ด้วยนะครับทีนี้มันจะมีสองสีนะฮะเป็นสีขาวด้วยอันนี้จะเป็นหัวสีขาว ตัวนี้จะเป็นหัวสีม่วง ทั้งหมดเดี๋ยวผมจะ ปลูกไว้ด้วยกันเลยนะครับ เนี่ย ตัวสีม่วงเนี่ยผมจะเอาไว้ข้างๆนะครับจะปลูกไว้ข้างๆทั้งหมดเลย นะเพื่อให้ยอดเขาแตกขึ้นมา ข้างๆนี้นะครับส่วนตัว หัวสีขาวผมต้องการรากเขาแยกต่างหากเดี๋ยวผมจะปลูก คือผมก็จะใส่เขาไว้ในขวดนะฮะ เดี๋ยวจะนำรากเขาออกมาอ่ะ แบบนี้นะครับ แล้วทีเนี้ย เดี๋ยวผมจะนำยอด ตัวสีที่เป็นหัวขาวนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ผมจะใช้วิธีการชำน้ำลงไปในนี้เลยทีเดียวเลยนะครับใส่ในขวดไว้ตรงกลางแบบนี้ นะลงไปลึกๆหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูว่าเขาก็จะออกรากนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรานำดินนะฮะ เอามากลบอีกนิดหน่อย ฟางปิดข้างหน้านิดนึงกลบดินไม่ต้องเยอะนะครับกลบเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง อันนี้เรากลบเพื่อเราเรียกรากเขาขึ้นมานะครับ จะกลบไว้แบบนี้นะฮะ นี่ อันเนี้ยเดี๋ยวรากเขาจะโผล่ เพราะนั้นเราต้องกลบไว้เลยนะครับ ใช้ดินธรรมดาเนี่ยดินซุยๆหน่อย กลบแล้วเดี๋ยวพอเรารดน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับดินเขาก็จะติดกับรากเขาตรงช่วงที่เป็นเถา แล้วเดี๋ยวรากเขาจะออกอ่า ง่ายๆนะครับปลูกแบบนี้เลยนะครับตัวมันเทศมันญี่ปุ่น นี่ครับ ใช้แบบนี้แหละ อันนี้ผมจะไม่รดน้ำเลยนะครับก็เดี๋ยวแค่เติมน้ำอย่างเดียวนะ นี่เสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะครับ พอเราได้แบบนี้ใช่ไหมทีนี้เราก็ต้องรักษาความชื้นเขาด้วยฟาง นำฟางมาปิดเข้าข้างในอีกอัดเข้าไปเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเขาแตกยอดอยู่แล้ว นี่ผมจะใส่ไว้แบบนี้เลยนะ เนี่ยนะครับในนี้จะอยู่ในนี้เป็นสองพันนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะแยกทีหลังนะอันนี้คือการที่ผมนำมาปลูกแล้วเดี๋ยวถ้าได้รากเดี๋ยวผมจะแยก ต้นหนึ่งก็แต่ตอนนี้เป็นสองไปก่อนอารวมกันไว้ก่อนนี่ ผมจะปลูกไว้แบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเป็นมันญี่ปุ่น นะครับจากนั้นพรมน้ำอีกหน่อยเพื่อให้ฟางเขาเปียกนะครับ นี่ แค่นี้ฮะแล้วเราไม่ต้องรดน้ำเลยนะผมจะไม่รดแล้วนะครับผมจะพรมน้ำไปแบบนี้เพราะข้างล่างเนี่ยผมใส่น้ำไปเกินครึ่งแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งข้างล่างก็จะมีน้ำแล้วเดี๋ยวพอเขาติดนะครับ รากเขาจะลงไปอยู่ข้างล่างเยอะเลยนะแล้วเราค่อยมา แยกอีกทีหนึ่งอันเนี้ยจะเพาะแบบนี้ นะครับอันนี้ง่าย ตัวมันเทศแล้วก็ ตัวนี้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไป เขาเรียกว่าอะไรในเรือนเพาะชำนะครับไม่ต้องเลยเดี๋ยวผมวางกลางแดดไว้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะแตกยอดขึ้นมาสวยเลยแล้วเดี๋ยวเราก็ มาดูอีกทีหนึ่งว่ายอดรากเขาขนาดไหนนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยครับ มันญี่ปุ่นเพาะง่ายๆแบบนี้ครับ